ถามว่าจะเตรียมอะมีไหมก็มีแต่น้อยมากที่จะได้เห็นแบบเตรียมมา เหมือนเตรียมกันมานะฮะประมาณนี้แหละ art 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 ไงบัตร art แย่ เดี๋ยวเราจะสร้างโอ้ทุบดอกไม้ดีกว่า ถามว่าทุบดอกไม้แล้วจะทำลาย ระบบนิเวศหรือจะทำลายความสวยงามไหมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราสามารถ ที่จะ ปั๊มดอกไม้เล็กไม่ได้แต่ปั๊มดอกไม้สูงได้ก็งงเพราะอะไรช่างมันเถอะ รู้สึกสาระมามากเกินไป ไม่เอามันเล็กไป ว้า เดี๋ยวมันจะพังแล้วอะ โอ้ยผึ้งอยากไปทุบรังผึ้งจังเลย อันนี้คือต้นกล้านะฮะที่มาปลูกในทะเลทรายแล้วมันก็ตายนะฮะ รายการสาระยามไลฟ์ถามว่าจะมีสาระยามไลฟ์ได้มากในช่วงไหนตอบก็คือ ประมาณ1ใน10ล้านของคลิปนะฮะที่จะมีสาระ <laughs> ถามว่าทำไมถึง มันมืดแล้ว <laughs> แต่ว่าทำไมถึงตั้งชื่อรายการว่าสาระยามไลฟ์ก็เพราะว่า อยู่ดีๆมันก็นึกปิ๊งชื่อนี้ขึ้นมาเฉยอ่ะ เนาะโอเคนะ มันมืดแล้วทุกคน ไม่นะเอ้ยเราลืมไปมันมีขนแกะแค่นี้ไม่พอมันต้องไปเอาอีกอันนึงว้ายตายแล้ว แกะ ไหนไหน อย่าเพิ่งเปิดสิไมค์ครับมันมืดเร็วมากเลยอ่ะวันแรกเราทำอะไรไม่ทันเลยนะเนี่ยจริงๆ โอ้ย เจอแกะสีเทาอีกแล้วแกะสีขาวไปไหน คืนนี้เราคงได้ตายกันที่นี่นะนี่ไงแกะสีขาวเยี่ยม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  แหลมแมวแหลมแมวโอเคมามามาไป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 เฮ้ยทำไมรู้สึกคลิปนี้เราพูดมากจังเลยนะเนี่ย จนลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ยตกใจกระต่ายหรือว่าซอมบี้ทะเลทรายโอเคโอเคโอเคเฮ้ย creeper เกิดแล้ว oh my god เร็วๆทำ crafting เร็วๆสิโอ้ย หนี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  เตียง โอเค ผู้ตกใจเค้กตันดูว่า creeper โอ้ ไอเขียวๆ ตูม